อี พี นี้ก็เป็น อี พี ต่อนะครับผมต่อเนื่องมาจากที่ไปเบิงแลมโบแล้วก็น้ำหวานนะครับผมเดี๋ยวเราจะพามาเบิงผลงานของแลมโบแล้วก็น้อง ลูกเจ้าแบงอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นแม่พันธุ์สายเพชรอุดรกับอาจารย์แขกนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าตอน
ท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็ผู้ที่ติดตามอาจารย์แขกแล้วก็ หนุ่มอุบลค้นตะการหรือบ่าวเกมนะครับ
ครับผม
ลูกชายนายห้อยครับ
ครับผม
แล้วก็มื้อนี้ก็อยากจะให้พี่น้องติดตามมาเป็นตอนที่สอง
ครับผม
จากตอนแรกที่ว่าถึงเจ้าแลมโบนี่
ครับ
ผู้มัญญาที่ว่าคัดเลือกพอพันธุ์แล้วคัดเลือกแม่พันธุ์สิเอามาผสมกันแล้วสิผลงานมันสิออกมาเป็นแบบใด
ครับ
อาจารย์แขกก็สิเว้าแบบว่าวิธีลัดแต่ว่าที่เฮ็ด ในในคลิปนี่มันใส่เวลามาเป็นเกินสิบปีแล้วล่ะ
ครับผม
แต่ย่นระยะเวลาแค่บ่จักนาทีให้ท่านเบิ่งว่า พัฒนาการมาเนี่ยจากภูมิปัญญาแล้วเอาเทคโนโลยีใส่เข้าไปเนี่ยผลงานมันมาแบบใดอันนี้พิสูจน์เรื่องจริง
ครับ ครับ
บ่ได้มาจับซื้อขายแบบเขาที่เขาเฮ็ดกันทั่วไปครับ
ครับผม
อันนี้เป็นผลงานแบบว่าเชิงทั้งวิจัยเชิงพัฒนาแบบว่าเอาภูมิปัญญามาบวกกับเทคโนโลยีแล้วก็เห็นผลที่แท้จริง
ครับ
แล้วเรื่องจริงที่เป็นจริงแล้วปฏิบัติจริงแล้วก็ได้ออกมาเป็นเรื่องจริงๆ
ครับ ครับผม
แล้วก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องแล้วก็ ผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี
ครับผม
นะครับที่ติดตามที่อยากได้ความรู้ ในทางตรงแล้วก็ทางลัด
ครับ
หรือที่เป็นทางด่วนก็แล้วแต่ที่พี่หน้าเอาตามคุณสมบัติของตัวเองนะครับแต่ว่าอาจารย์แขกนี่ใช้เวลาตลอดชีวิตเนี่ยที่เฮ็ดงานมาแล้วก็มาใช้
<laughs> ครับ ครับผม
กิจกรรมตรงนี้นอกเวลาเลี้ยงควายมันนี่ก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเห็นผลตรงนี้แหละครับ
ครับผม
ครับเมื่อนี้ก็ที่แนะนำตัวหนึ่งที่อาจารย์แขก
อ่า ครับ
ได้เอาเขามาเลี้ยงเริ่มต้นจากควายงามก็คือสายเพชรอุดร
แม่นี่
คือแม่พันธุ์นี่ซื้อเจ้าเพชรซื้อเจ้าเพชรครับซื้อเพชรครับ
ชื่อแม่เพชรเนาะแม่เพชร
ครับซื้อแม่เพชรครับ
เป็นลูกสาวของเพชรอุดรอีกตัวหนึ่งเนาะ
เป็นลูกเพชรอุดรเลยครับซึ่งอาจารย์แขกเอามาจากเพชรอุดรเลยครับนี่
ที่ไปที่มามาจะใส่ครับอาจารย์
ครับเอามาจากหลักสิบแปดครับเอามาจากเสียนงนะครับตัวนี้ครับ
เสี้ยนหนงกระตาหมากบ่
เสียนงกับต้าหมากนะครับ
โอ้มาจากอุดรเลยตัวนี้
ครับมาจากอุดรเลยครับนี่
จักปีที่แล้วนะครับอาจารย์
โอ้สิบกว่าปีได้แล้วครับ
แม่นี่
ครับแม่นี่สิบกว่าปี้แล้วครับ
โอ ยเบิ่งครับ
ครับแม่นี่หน้าตายังสดใสอยู่ครับในลูกตัวที่หาพันแล้วครับนี่
ตัวที่หาบ่ครับหน่อยๆนี่
แม่ตัวที่หาเลยครับนี่
โอ้
ครับ
แม่เพชรสูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่นี่
เริ่ม สูงประมาณร้อยสี่สิบแปดครับ
ประมาณร้อยสี่แปดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเพชรอุดรสิบ่สูงมาไหนแล้วครับ
ครับบ่ได้เด่นเรื่องสูงเนาะ
ครับ ครับ
เด่นเรื่องเนื้อหนังแล้วก็ความ
ครับ
smooth ของลำตัว
ตอนตอนเขาสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยเคยเอาไปประกวดฮอด
อ๋อ
สุรินทร์สารคาม ฮอดเอ่อเอ่อในงานชาติก็เขาเคยเข้ารอบสุดท้ายมาแล้วครับนี่
รอบจักตัวครับ
รอบสิบตัวสุดท้ายนี่ครับ
อ๋อ
เจ็ดตัวสุดท้ายเขาเคยเข้ามาแล้ว
ครับ
ขนาดเลี้ยงแบบลูกทุ่งทั้งที่แหละครับ
ครับ
สายเพชรอุดรมันมีอัตลักษณ์ของมันอยู่
ลูกน้อยเขานี่ลูก
ลูกน้อยนี่เพิ่งเอ่
ได้
อลูกที่ตัวที่ห้านี่ผสมแบ่งไปเป็นเป็นได้อาทิตย์เดียวครับนี่
ครับ อ๋อเพิ่งได้อาทิตย์เดียวครับ
ได้อาทิตย์เดียวครับนี่
อ๋อเบิ่งครับพี่น้อง
ได้อาทิตย์เดียวครับแข็งแรงมากเลยครับแข้งขาดี
ลูกเจ้าแบงค์นะครับ เป็นตัวเมียพร้อม
ตัวแข็งดีตัวเมียครับ
โอ้กะโหลก
เขาที่ออกลูกสลับกันครับ
อ๋อ
อ่าลูกแรกเขาตัวแม่แล้วก็มาตัวผู้
ครับ ครับ
แล้วก็มาตัวแม่
แล้วก็ตัวผู้แล้วก็ตัวตัวแม่
แล้วก็ตัวผู้แล้วก็มาตัวแม่นี่ครับครับ
<laughs> โอ้นะครับผม
<laughs> ตัวที่หาเขาแหละครับนี่ ครับ
ปาดเบิ่งครับลูกแบงค์พี่น้อง
เป็นควายที่ว่าลูกทุ่งลูกทุ่งเลี้ยงแบบลูกทุ่งง่ายเลยธรรมชาติเลยครับ
อ้วนดีหนังหนาโอ้เบิ่งครับเนื้อหนังแม่ก็ได้
ครับผม ครับ อาจารย์แขกก็นำเอาสายพันธุ์ของเพชรอุดรที่มันได้แกนแชมป์เนี่ยสายพวกนี้ที่มันหาได้ในภาคอีสานนะครับ
เต้านม เต้านมใหญ่เนาะอาจารย์เนาะโอ
ครับ ครับหัวนมสม่ำเสมออยู่ครับ
้ ทรง ทรงลูกบ่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องโอ้
ครับ เลี้ยงลูกก็บ่มีกินหัวอาหารนะครับ
จุดเด่นเพชรอุดรเลย
มีแต่หญ้า กับทายพยาธิแค่นั้นแหละครับ
แข้งขาใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
สายเพชรอุดรแล้วก็หางเขาจะเด่นเนาะหางยาวเลย
โตมันติดเด่นครับโตมันที่เป็นเป็นหนังดีครับ
นี่พี่น้องเบิ่งครับ
เนี่ยหนังเขาดี
เนี่ยครับลูกแบ่งนี่ครับเนี่ย
เขาจะบ่ค่อยเฒ่าหรอกครับถึงอายุหลายลูกหลายเขาก็บ่ค่อยเฒ่าครับสายเพชรอุดรนี่
ครับ สายมาตาอีกสายหนึ่งนะครับผม
ครับสายอมตะครับ
เบิ่งครับวัดหนาปึกเลยแม่ก็ได้เบิ่งลูกนี่
บ่ถึงขั้นสูงหลายเป็นควายแม่ในระดับกลางๆครับ
ลูกหนาเลยนะครับพี่น้องเบิ่งครับ
แต่ว่าเขาอยู่ได้หางได้คิ้งได้หนังครับ
อืม
บัดนี้อาจารย์แขกเลยว่าปีนี้ล่องบวกใส่ลูกแบงเบิ้ง
ครับ
ครับก็เลยเห็นผลเป็นตัวแม่ก็ได้ได้
ครับ
เข้าทางเป็นที่ได้เป็นอนาคตเป็น
<laughs> เป็นแม่บอกอีกต่อไปนะครับเนาะ
นำมาเป็นแม่บอกต่อไปครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานเจ้าแลมโบ้นะครับพี่น้อง
ครับ ผลงานที่จากแม่เพชรคือกันครับ
แม่แม่เดียวกันเลย
แม่แม่เดียวกันครับถ้าว่าเป็นลูกตัวที่สามของเขาครับ
ครับ
เป็นลูก
ตัวก้อนอันนี้เป็นตัวผู้มันวะ
อ่าก้อนอันนี้เป็นตัวผู้ครับ
อ่าพี่ชายตัวน้อยนี่ตัวผู้น้อยอาจารย์
อ่า เป็นพี่ชายตัวผู้เป็นตัวน้อยอันนี้ก็ซ้ำเป็นพี่สาวเขาแหละครับนี่
ครับอันนี้ก็พี่สาวเขานะครับผม
ตัวแม่นี่ ครับคือตัวน้ำครับ
อืมซื้อเจ้าน้ำส่วนสูงเท่าไหร่ครับอาจารย์ตอนนี้
ครับ ตัวนี้สิอยู่ร้อยห้าสิบสี่เพิ่นละครับ
ตัวนี้ก็คืออ่าผลงานแบ่งไอ้
ครับ ไอผลงานใน
ลัมโบ
แลมโบ้ครับ
บวกเพชรอุดรนะครับเนาะอ๋อ
ครับ ตัวนี้ตัวนี้บ่บ่เคยผูกเลยครับนี่
บ่ได้เคยผูกเขานะครับผม
บ่เคยลามเขาเลยครับปล่อยในป่าอย่างเดียว
อาจารย์แล้วก็ปล่อย อย่างเดียว
บ่เลี้ยงเลยครับนะครับนี่
เบิ่งครับกระดูกนี่มาเลยครับ
ครับหน้าตานี่ตัวนี้สิบ่บ่เชื่องมาไหนครับนี่
กระดูกขายาว อ่า
อ่า
ปล่อย
ลูกลูกแรกเขาเนี่ยผสมผสมกับแบงครับ
ลูกเขาบ่ได้อยู่นะ
เขามีลูกอยู่ครับนี่
แต่ว่ามันไปกับหมู่
มันไปกับมูเขา
ครับ
ลูกเขาเพิ่งได้ที่เขาสองเดือนครับ
กับลูกแบกับแบ่งมันวะ
กับลูกแบงครับ
ก็คือเจนใหม่
ครับ แล้ว
ก็คืออาจารย์เอา
ขายไหม
เอาแลมโบแล้วมาใส่แบ่ง
อ่าเอาเอาเอาเริ่มจากแม่เป็นเพชรอุดร
เพชรอุดร อ่าเดี๋ยวให้แพนในพี่น้องได้เห็น
อ่า อ่าแม่เขาเป็นเพชรนะครับ
ภาพชัดๆอ่าเพชรเพชรอุดร
คือเพชรตัวนี้แหละครับแม่เขา
ครับเพชรอุดร
ครับ ผสมผสมแลมโบ
แลมโบ
แล้วก็มาออกเป็นน้ำ
มาเป็นน้ำ
นะครับครับ
น้ำ
ซื้อน้ำครับ
อ่าน้ำ
สาวน้ำนะครับ
น้ำต่อมา
ซื้อลูกน้ำเลยครับภาษาเอินเล่นกันลูกน้ำนะครับ
อ่าลูกน้ำมาเป็นน้ำแล้ว
ครับน้ำนี่เขาที่เปิดนาดีครับ
ครับ
ว่านาเสียว่าเพชรอุดรบวกแลมโบ้แลมโบ้กับเขาใหญ่ดีซื้อแต่ว่านาว่ากว้างบันไดยังเห็นในในคลิปนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอาศัยตัวใหญ่ บัดนี้เขามาบวกเพชรอุดรเขาได้เปิดนาดีแล้วไม่ได้โครงสร้างดีอีกต่างหาก
ครับ โครงสร้างจากแลมโบกระดูกโครงสร้างเนาะความสูงเนาะ
ครับสูง ครับผม ความสูงความใหญ่ครับนี่เลี้ยงแบบธรรมชาติ
น่าจะร้อยห้าสิบแล้วแม่นบ่อาจารย์
ร้อยห้าสิบสี่แล้วครับ
หาซีแล้วมาลูกแรกเนาะ
ครับ ลูกแรกครับ
ลูกเขามันดื้อนะครับผม
เขายังใหญ่ไปอีกเยอะ
ลูกเขาดื้อสามเดือนไปกับมูนะครับ
สองเดือนนะครับ
อ๋อสองเดือน
ได้สองเดือนครับ
บ่อยู่กับแม่
บ่อยู่กับแม่เลยไปเที่ยวน้ำเขาเวลาหิวนมเขาก็หิมาเองครับ
ไปกับมูนะครับ เป็นตัวเมียบ่ครับอาจารย์
เป็นตัวเมียครับ
โอ้เป็นเจนไหมเหรอที่สัน
ครับ
เพชรอุดรบวก
เจเนอรี่ไหมครับ
สายปูเบิ้ม
ครับ
แล้วก็มาบวกแบง
บัวแว่งเป็นสามสายแชมป์แกนแชมป์แล้วครับ
โอ้เป็นลูก เป็นเป็นลูกของเขานี่เนาะ
เป็นลูกของเขาครับ
อืมแต่บ่ได้เห็นนะพี่น้องมัน
ซึ่งตอนนี้ เอฟซี เอฟซี ติดตามมากเลยแต่ว่ามื้อนี้มันเพิ่นบ่มาให้ให้เห็นครับ
บ่ได้ออกกล้องนะครับ
ว่าท่านโชว์คือว่าคงจะไว้คลิปหน้าครับ
ครับ นะครับผมนี่นะครับผม
ครับ ตัวนี้ได้โครงสร้างได้หน้าตา
ก็คือการ คือการพัฒนาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับพัฒนาขึ้นมาแล้ว
แมนครับ
อ่านเป็นเป็นสองสายแกนแชมป์แล้ว
ลำเลียงสเต็ปให้ฟังเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม วันนี้เขาเขาได้อายุเขาเพิ่งแข่วคู่เดียว
ในการพัฒนา เอาฟันแท้คู่แรก
ฟันคู่เดียวครับ
สามปีที่สั่น
ได้ลูกแล้ว ได้ลูกแบ้ง คือว่าปล่อยฝูงปล่อยแบ้งอยู่ในฝูงแบ้งก็เลยผสมเลย
ครับ ครับ
ครับ กับตัวนี้กลับไปหาแลมโบ้ว่าได้แล้วเพราะว่าเป็นลูกแลมโบ้
แมนครับ
ต้องมาหาแบ้งได้อย่างเดียว
ต้องหรือว่าสันอาจารย์อาจจะมี
ครับ พอพันธุ์ตัวใหม่แจ้งเทียมมาเปรียบเทียบไม่อีกทีหนึ่งครับ
อ่า คอยจังเสียวมา
คือต้องมาเปลี่ยนสายเลือด
เอามาไขว้นะครับผม
ครับมาไขว้
เอามาคอร์ดใหม่ขึ้นมาใหม่
ครับ ภาษาทางวิชาการภาษาเทคโนโลยีสมัยใหม่คือต้องเปลี่ยนสายเลือด
เอาสายไม้มามาบวกเนาะอาจารย์เนาะเอาสายไม้มาไขว้
ครับ ครับ แมนมาไขว้คือคือเขาต้องมองสายแชมป์ตัวอื่นไม่อีกครับ
เดี๋ยวมันก็เลือดชิดแล้ว คอยมองหาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ในเรื่องของอนาคตนะครับผม
ครับ
นี่นะครับผมเปิดพี่น้อง
ใหญ่ครับ อ่ายังบ่ทันเต็มที่แล้วครับนี่
เบิ่งครับ โอ้สูงกว่าแม่บ่คักเลย
ยังเป็นแม่แรกนะสูงก็แม่หลายครับให้เทียบใส่กันเลย
นี่คือว่า การพัฒนามันต้องดีกว่าเก่า
ครับ
นี่ครับผม
ครับ บัดนี้ก็สิล่อเบิ่งว่าลูกสองเดือนของเขาที่เป็นลูกแบ้งเนี่ย
ครับ
อนาคตนี่สิมาเทียบกับแม่กับย่าอีก
อืมให้เห็นเป็นเจนเป็นเจนเลย
ที่บวกกับแบ้ง ถ้าว่าบวกหนายังสี่แล้วหนาตีเขาวงกว้างแล้ว
ครับ ครับ
แบ้งเขาที่ได้อัตลักษณ์คือว่าหนาเขาใหญ่
ครับ
เขากว้าง
ครับ
ครับแล้วก็ลักษณะโครงสร้างเขาที่ได้ยาว
ครับ
เราเข้ามาบวกเปิดหนาดีกับสวยแล้วเนี่ยกับโครงสร้างใหญ่แล้วนี่ต่อไปมันที่เป็นแบบใด
ครับ
ก็ต้องพัฒนาการก็ต้องเบิ้งต่อไปอีก
ต้องเบิ่งกันต่อไปอีกนะครับ
ครับใช้เวลาครับ
ต้องใส่เวลาเนาะอาจารย์เนาะ
ถ้าถ้าเรื่องของการเอาผู้มันยามาใส่กันทั้งนี้เนี่ยต้องล่อผล
ครับ
มันบ่คือวิธีขึ้นทางด่วนคือเห็นเราไปซื้อเอาเลยนี่
แม่นครับ
คือคือคือควบเบิ้งสายเลือดแล้วเบิ้งพันธุกรรมแล้วนี่ไปซื้อเอาเลยนี่มัน
ครับ
มันเดินเวลาครับแต่ว่าลงทุนสูงจังน้อยแต่ว่ามันได้ผลสำเร็จไวครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่าอย่างของอาแขกนี่ใช้เวลาครับ
ครับ
เลี้ยงรอเวลามาเลย ครับ แล้วก็ดูโครงสร้างแล้วว่ามันโอเค
ครับ
ครับพันธุกรรมการถ่ายทอดลักษณะของแลมโบ้มันโอเคแล้วครับนี่
ครับ
ครับ หน้าตาเขาวงเขาเขากระดูกแข้งขาเขานี่โครงสร้างเขา
ทรงมาเนาะเนาะกระดูกโครงสร้าง
ครับผม
ก็คือเป็นควาย
ความสูง
หนานะครับผมหนาเลิกหนาเลิก
ครับ ปกติเขามีอ้วนครับเมื่อนี้ที่มาถ่ายล่อถ่ายคลิปนี่ใส่เวลาผูกไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่ <laughs> กลัวเขาที่ให้เขาใกล้ได้ครับนี่
ต้องจับ ต้องจับไว้ก่อนนะครับผม
ครับปกติเขาที่แลนอยู่ในป่าเหมือนครับนี่
หนาเลิกแห้งพี่น้องเห็นได้ชัดเลยคือ
ครับ ครับ
ความนี่ครับ
กระดูกแข้งขาหน้าอกเขาปกติถ้าอยู่ถ้าเขาอยู่ธรรมชาติเขากินยานี่ใหญ่อุ้งลงเลย
ช่วงลำโตนี่ครับ โอ้หนาแห้งครับผม
นี่เขายุบโตลงมาผูกเขาไว้เขาก็กิน
นี่คือ นี่ครับพี่น้อง ในในมือผมนี่คือความความเลิกของลำโตนี่ครับผมโอ้เลิกแห้งครับผม
ครับความเร็วก็คือยังช่วงพื้นท้องมหาลัย
แมนครับ
ครับนะความยาวก็คือหางไปถึงนาขานา
มึงครับ แมนครับ
ครับ
แล้วกระดูกโอ้กระดูกใหญ่เลยนะครับผม
ครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ที่ว่าเปิดนาได้ดีครับ
เดี๋ยวเปิดหนาแก่ทางเขาแลมโบมาเลยนะครับเนาะ
ครับเกิดทางเขามาเลยครับ ปรับทางเขาของแลมโบ้ได้ปรับเอาโครงสร้างแลมโบ้มาเลย
อืม ครับผม แค่เอาดึงเอาจุดเด่นของแลมโบก็คือโครงสร้างกับกระดูกนะครับผมแล้วก็ความยาวของลำโตนะครับผม
ครับ ครับ ครับบานี้จะต้องเอาความรอความงามของแบงนี่ไปพาบวกเข้าไปเลย
แบ่ง บวกเข้าไปอีก คือปรับให้งามขึ้นแล้ว
ครับยกระดับความงามเพราะว่าควายงามเขาต้องเห็นให้งามต่อไปเรื่อยๆ
เอาง่ายๆคือเขาสร้างบ้านมันว่าอาจารย์ เอาง่ายๆคือ สร้างบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เริ่มแรกตรงปูเฮ็ดจังได
แมน
ลงเสาก่อนก็คือฐาน
แมน แมน
ฐานก็คือกระดูกแข้งขานี่แล้ว
ครับ
ต่อมาโครงสร้างก็คือเขาต้องก่อโครงสร้างก่อน
แมน
แล้วก็จังทาสีตกแต่งความงามที่หลังมันวะ
ถ้าถ้าถ้าให้อาจารย์แขกอธิบายโดยโดยโดยภาพรวมของการพัฒนาสายพันธุ์เนี่ย
อ่าครับ อ่า ครับผม
จากภูมิปัญญาและเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ชั่วชีวิตคือภาษาเขาเรียกว่า generation หนึ่งของควายที่มันเกิดมาตัวหนึ่งนี่ก็มันสิมาถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกได้นี่มันใช้เวลาโดนมันได
อ่า ครับผม ครับ
สมมติว่า
อ่าอาจารย์
จังจัง
แม่เพชร
แม่เพชรเนี่ย
ครับ
ให้มาให้ให้เจ้าพ่อยออกมาเนี่ย
ครับ
ถึงได้อาทิตย์หนึ่งนี่
ครับ
ใช้เวลาอีกสามปีครับ ว่าตัวเจ้าพ่อยสิผสมพันธุ์ได้
ครับ
แล้วก็ผสมได้เนี่ยถ้าผสมติดเลยเนี่ยใช้เวลาสิบเอ็ดเดือนกว่าก็คือนับไปก็คือหนึ่งปีเลยครับ
ครับเอาง่ายๆเลย
หนึ่งปีก็คือตัวปีที่สี่
สี่ปีแล้ว
ถึงจะได้ลูก
อ่า
อ่าได้ลูกบัดนี้ถ้าได้ลูกมา
รอลูกใหญ่อีก
ถ้าเป็นตัวผู้
เสียเวลา
เสียเวลาไปอีก
หนึ่งปี
หนึ่งปี
เป็นหาปีแล้ว
ครับเป็นห้าปีผสมไหม
ครับ
อ่าห้าปีถ้าถ้าผสมเจ้าพ่อยนี่ปีที่ห้าถ้าได้ตัวผู้อีกก็เสียเวลาไปอีกเป็นปีที่หก
บวกไปอีกปีที่หก
ครับถ้าได้ตัวเมีย ครับก็บวกไปอีกสามปีถึงจะมาใช่ลูกเจ้าพ่อย
เป็นสิบปี
ครับถึงจะมาเป็นลูก ตัวเมียที่ได้ขยายรุ่นลูกได้รุ่นหลานอีก
จังสิเป็นเจนใหม่ขึ้นมาโอ
ครับยังจะเป็นเจนให้ม่อีกก็ใช้เวลาประมาณเก้าปีถึงสิบปีถึงจะลูกเจ้าพ่อยถึงจะเกิดออกมาได้อีก
สิบปีนี่ ครับผม
นะครับคือยังอาจารย์แขกว่าถึงว่าลูกเพชรเนี่ย ส่วนเสียมาเป็น เจ้าลูกน้ำเนี่ย
เจ้าลูกน้ำ
นะครับก็ใช้เวลาประมาณ
ครับ
กว่าสิเจ้าลูกน้ำสิมาให้ตัวเป็นสาวให้ลูกได้อีก
ให้ลูกได้ ครับ
ก็ใช้เวลาจากง่ายเนี่ยมาเป็นเจ้าเจ้าลูกน้ำให้ลูกเจ้าฟ้าเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาบ่ต่ำก็เจ็ดถึงแปดปี
ป๊อ
ครับ แล้วก็ลูกน้ำเสื้อที่ไม่ให้ลูกอีกก็ใช้เวลาก็บ่หลุดแต่สี่ถึงห้าปีอีก
ครับ
ก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็สิบสองปีถึงจะเห็นว่าการพัฒนาที่สายพันธุ์ถึงอาจารย์แขกถึงบอกว่า คนที่เขาอยากขึ้นทางด่วนนี่เขาเห็นตัว เดือนนี้
ครับ
เดือนหน้า เขาไปตกลงซื้อเลยนี่เขาย่นเวลาไปแล้วบ่หลุดห้าปี
ครับ ครับ
เขาเตรียมได้แม่พันธุ์ที่ว่าพร้อมที่จะ ผสมพันธุ์ได้เขาเสียเวลาอีกยังเก่งกับปีหนึ่งท้องอีกปีหนึ่ง
ครับ ครับ
มันบอกครับซึ่งว่าเขาซื้อลูกอายุสามปีหรือสองปีครึ่งไป
แม่น ครับ
อ่าไปบวกอีกสองปีครึ่งได้ลูกพอดี
ครับ อืม
ถ้าลูกตัวผู้ก็บวกไปอีกปีหนึ่ง
ครับ
อ่าตัวเมียก็บวกไปอีกปีหนึ่ง
ครับ
อ่าก็ใช้เวลาถึงเจ็ดปีก็จะออกมาเป็นตัวเมียตัวหนึ่ง
ครับ
อย่างเสียตัวเมียอีกตัวหนึ่งก็บวกไปอีกสามก็ใช้เวลาถึงสิบปี
ครับ
จึงเห็น generation ที่สอง
ครับ
ของเขาที่ว่างามจากสามล้านนี่ถ้าจะเอาถึง เป็นมูลค่าเพิ่มเป็นห้าล้านสิบล้านนี่ดีบ่ดีต้องใช้เวลาบ่ต่ำกว่าเจ็ดปีถึงสิบปี
ครับ
ครับ แต่ว่าลูกตัวผู้ในยุคปัจจุบันถ้าแม่ดีนี่ พอได้ลูกตัวผู้รุ่นแรกมันก็ขายถอนทุนได้ไปแล้วส่วนหนึ่ง
แม่นครับ
ถ้าเป็นตัวแม่ก็คือ
ท่วมแล้ว
ความแล้วครับ
ครับผม
ลงทุนแม่ละสามล้านสี่ล้านที่เขาซื้อไปนี่
นี่แหละ ครับ
มันได้แล้วครับ แล้วคนตามหลังก็ตามกันไปเลยครับ
<laughs>
เพราะว่าการพัฒนาสายพันธุ์นี่เพราะว่ามันสั่งน้ำเขาบ่ได้มันบ่มีตัวมาสู่แต่ปีนี้ตัวนี้งามตัวนี้เป็นแกนแชมป์ก็คืออยู่ตรงสี่เลย
แม่นครับ ครับ
นี่คือประเทศไทยครับ
ครับผม
ครับ
นี่
นี่คือให้เห็นภาพรวมของการพัฒนาสายพันธุ์ครับ
อ่า คลิปนี้ก็เอาให้เห็นเป็นจาก รูปธรรมในคลิปก่อนครับให้มาเห็น
ครับ
เอ้ย จากนามธรรม
พอพันธุ์มาถ่ายทอดจากแม่มาสู่ลูกลูกสู่หลาน
อ่า นามธรรมแล้วก็เฮามาเบิ่งรูปธรรมของเขาแล้วก็ เวลาในการพัฒนากับอาจารย์แขกนะครับผม
ครับ
ใส่เวลานี่แหละครับผม
ใช้เวลา
ย่นเวลาให้พี่น้องเลยจาก ยี่สิบปีภายในคลิปเดียวสองคลิป
ถึงบางคนบางคนนึกว่าเบิ่งแล้ว สิเอาไปแม่แม่ที่คุณภาพบ่ดีราคาถูกไปพัฒนานี่
ครับ
พี่น่าเอาว่าสิใช้เวลาอีกโดนบันได
ครับผม
กว่าจะเห็นผล
ลอง
กว่าจะได้ขายแพงน้ำเขา
ลองพิจารณาดูเนาะอาจารย์
ครับจะของสิเลี้ยงราคาหลัก เอ่อใกล้ๆแสนหรือแสนโพกว่าสิได้ขายล้านนี่สิลดทนเวลาไปอีกโดนบันได
ครับผม
เออ ถ้าเขาซื้อแพงเลยนี่เขาย่นเวลาเขาบวกเวลาเงินแต่ย่นเวลาส่วนเขาซื้อล้านสองล้านไปเขาไปผสมปุ๊บ
ครับ
ใส่เวลาอีกปีสองปีเห็นลูกออกมาเลยเขาขายได้สองล้านสามล้าน
ครับผม
มันเห็นผล
อ่า
ในเชิงเศรษฐกิจและเชิงพัฒนาสายพันธุ์ครับ
ครับผม เอา
ครับอาจารย์แขกก็เลยอยากจะต่อยอดในคลิปที่สองให้เห็นภาพ
ครับผม
สั้นๆทั้งที่ก่อน
ตอนนี้ครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมเพิ่งจะมีเราละเอียดที่จริงถ้า
อ่า
ถ้าเห็นลูกจะแบ่งแลนน้ำอ่าเจ้าลูกน้ำด้วยนี่
จะได้เว้าไปอีกต่ออีกเนาะ
ก็ที่บอกให้ฟังอีกว่าอาจารย์แขกพัฒนามาถึงระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
ต่อไปก็จะเอาลูกแบ่งนี่ซึ่งตอนนี้อาจารย์แขกมีลูกแบ่งอยู่ประมาณตัวเมียสี่ถึงห้าตัว
ครับ
ที่ติดต่อยอดได้อีก
เอาเดี๋ยว คันถ้ามีผู้ใดสนใจลูกแบงค์เดี๋ยวอาจารย์มีเปิดบ่
ก็พ่อคุยกันได้ให้มาเบิ่งตัวจริงก่อนครับ
ให้มาเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ถ้าเบิ่งในคลิปมันบางทีบ่เห็นตัวจริงเบิ่งลักษณะบ่ชัดเจน
ครับ แล้วเรื่องน้ำเชื่อเด้ทั้งแบงค์ทั้งแลมโบเลย
น้ำเชื่อก็มีครับ
อาจารย์ขายอยู่ที่
เอ่อตอนนี้เอ่อเอ่อแบงค์นี่
จำหน่าย แบงค์อยู่ที่
หลอดหนึ่งอยู่ที่ สามพัน บาทครับตอนนี้
สามพันแลมโบ้เลยครับ
ครับยังอยู่คงสภาพอยู่ปีหกสี่ครับ
ครับ
ปีหกห้าจะได้ปรับราคามาอีก
ครับ
ครับ
สามพันเนาะหลอดหนึ่ง
ครับ แลมโบกับที่อยู่พันเดียวครับ
พันหนึ่งมีหน่อยบ่อาจารย์ช่วงนี้
อ่ามี
เหลือประมาณจักหลอด
มีอยู่แลมโบนี่ก็เหลืออยู่ร้อยกว่าหลอด
แบ่งเนี่ยครับ
แบ่งเหลืออยู่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยหลอด
โอ้โหก็ถือว่าก็ยังมีอยู่พอพอมี
ครับยังมีอยู่ พอแบ่งปันนะ
ท่านผู้ใดสนใจหรือว่าอยากปรึกษาอยากพูดคุย หรือว่าสนใจ
เบื้องลักษณะ
พันธุกรรม พันธุกรรมเลย
เออเอา
ท่านอยากได้ลูกแบ่งไปเลี้ยงเนี่ยสิ
ครับ ครับ
เบอร์โทรติดต่อครับอาจารย์
ครับศูนย์แปดเก้า
ครับ
สี่สองสองเก้าหนึ่งเก้าสองคือเบอร์เดิมครับ
ครับ ครับผม ที่ตั้งของเฮาอยู่เด้อครับ
อยู่ ง่ายๆถ้ามาหาอาจารย์แขกก็คือสามสนามบิน
โทรมาก่อนนะอาจารย์เนาะ อืม
สนามบินขอนแก่นมาว่าเห็นแล้วอาจารย์แขกมารับหลักเบื้องพิกัดแล้ว
อ่า เดี๋ยวโทรโทรมาหาก่อนขั้นแรกคือประสานมาก่อน
มาเล่นบ้านน้ำก็ได้ ครับผม ว่าอยู่หรือบ่อยู่ครับผม
อ่านะครับผมอ่ะ
ครับถ้าอยู่ก็ลังเทื่อกับไปเฮ็ดเคส
ครับ
อ่าให้ อ่าเครือข่าย
คันหาอยากคนที่อยากผสมเดี๋ยวอาจารย์ไปผสมให้นี่จังคิดจังได
ก็ในในในขอนแก่นนี่ก็ยังให้บริการอยู่ครับ
คิดเรทราคาเท่าใดครับ
เรทราคาอยู่ที่ตอนนี้เอ่อ
ผสมเทียม
ผสมเทียม
น้ำเชื้อแบงค์เอาน้ำเชื้อแบงค์
สามหลอดอยู่ที่หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งสามหลอดเนาะ
ครับผม
แลมโบ้เลยครับ
แลมโบอยู่ที่ห้าพัน
หาพันสามหลอดคือกัน
ครับผม
ผสมเทียมเนาะครับ
ครับผสมเทียม
อาจารย์ไปผสมให้เลย
ครับในขอนแก่นครับ
นะครับผม อ่ะ
บอกถึงในขอนแก่นนะ
ครับในขอนแก่นใกล้ๆนะครับเวลาว่างๆเดี๋ยวเสียภาพพี่ว่าน้องมาฟังสาระความรู้ภูมิปัญญา
มีครับผม อยากได้ความรู้อยากได้เทคนิคอ่าเมื่อคืนนี่ก็มีลูกเครือข่ายครับโทรมาปรึกษา
อ่า ครับ ครับผม
เวลาหาทุ่มก็ได้
ครับผม
ครับมาคุยเรื่องว่าควายแม่สาวผม ผสมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่แล้วจนป่านนี้ว่าท่านตีเดียวขนาดแม่สาวใส่พอพันทับ
ครับ ครับ ครับ
ผมบอกว่าสาเหตุมันมีหลายสาเหตุ
ครับ
นะครับเดี๋ยว ข้างหน้า
อ่าโอเค
สิให้รายละเอียดว่าคลิปรายละเอียดว่าสิเฮ็ดแบบไหน
ครับผม
อีหยังแน่ขั้นตอนแบบไหนแน่อยากให้มีลูก
ครับผม
รักษาอีหยังแน่มันที่ละ
ครับ
step step ไป
ครับเออโอเค
และเป็นสาระให้ครับพี่น้อง
ที่รับชมเนาะ
อที่คนรักควายทั้งหลาย
ครับ
นะครับบ่แม่นว่าเบิ่งเพื่อการค้าอย่างเดียว
ครับ
เบิ่งเพื่อการพัฒนานำเพราะว่าอาชีพนี่มันต้องอยู่มีความยั่งยืน
อืม ครับ
แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนไทยที่เป็นเกษตรกรซึ่งบ่ฮู้สิไปพึ่งทางใดแล้วครับที่สิพึ่งสัตว์หรือพึ่ง พืช หรือพึ่ง แปรรูปการเกษตรที่มีรายได้ดีนี่
ครับ
ครับคงสิบ่เกินทั้งปศุสัตว์แล้วครับ
ครับผมอ่า
ท่านจะเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆที่มันใหญ่อยู่เลยนี่รับประเทศเขาก็เติบโตมาจากปศุสัตว์ครับ
ครับครับ
พัฒนาวิถีชีวิตตัวเองครับทุกคนอยากให้วิถีชีวิตดีขึ้นทุกคนครับ
ครับผม ครับ
ฉะนั้นก็มองแนวทางที่ดีในด้านอาชีพ ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมก็ขอขอบคุณ
ขอบคุณครับผม
ผู้ชมแล้วก็เอฟ
ครับ
ซี ที่ติดตาม คน บ่าวเกมครับหนุ่มอุบลคนตะการ
ครับผม ครับผม
มาตลอดนะครับคิดว่าคงอาจารย์แขกกับที่ให้สาระที่เป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาอาชีพและสังคมต่อไปในอาชีพเกษตรครับ
ครับผม ครับผมอ่า
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ